สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะครับผมกับรายการ Arsenal U ยี่สิบเอ็ด เล่าเรื่องนะครับ เย้ นะก็ในวันนี้นะอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องเล่าสักเท่าไหร่นะแต่จะเป็นการจัด ห้า อันดับนักเตะก็แล้วกันนะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบกันเนาะว่าตอนนี้มันคือช่วงของเดือนมกรานะครับแล้วก็ตลาดช่วงเอ่อหน้าหนาวใช่ไหมมันยังคงเปิดอยู่นะครับนะแหมจะบอกว่าหน้าหนาวมันก็ไม่หนาวซะด้วยสิก็เลยแบบเออติดขัดนิดหน่อยนะครับเออนั่นแหละคือตลาดมกราเนี่ยมันยังเปิดอยู่นะครับซึ่งเออผมก็เคยรายงานข่าวไปบ่อยๆเนาะบอกว่าตลาดเนี้ยกับทีมเราเนี่ยนะครับนะมันเป็นไปได้ยากมากจริงๆนะครับนะซึ่งผมก็ยังคงคิดแบบนั้นอยู่แต่ก็ต้องยอมรับว่าถึงแม้ว่าจะเป็นไปได้ยากเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับนะโอกาสเนี่ยจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นไปไม่ได้หรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นไปไม่ได้เนี่ยมันก็ยังไม่ร้อยจะแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็คือโอกาสนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เคยเห็นมาแล้วว่าในอดีตเนี่ยทีมเราก็ยังคงเคยคว้าตัวนักเตะมากมายในช่วงมกราเช่นกันนะครับก็เลยลองนึกดูซิว่าเอ๊ะแล้วมันมีใครบ้างไหมนะครับในช่วงที่ผ่านมาว่าแบบเฮ้ยที่เราเคยซื้อมาในช่วงมกราแล้วมันฟอร์มปังฟอร์มเทพเนี่ยนะครับนะก็เลยอ่ะคัดเลือกมาห้าคนห้าอันดับนักเตะก็แล้วกันนะครับนะแต่ก็ต้องขอดอกจันไว้นิดนึงนะครับพี่ๆทุกคนนะก็คือผมจะคัดเลือกนักเตะนะครับจากที่ผมเนี่ยทันดูเท่านั้นนะครับทันดูเขาย้ายมานะครับส่วนผมเนี่ยเริ่มเชียร์ประมาณปี สองพันหก สองพันเจ็ด ใช่ไหมช่วงราวๆนั้นนะครับก็จะเอาตั้งแต่ช่วงนั้นเนี่ยเป็นต้นมาก็แล้วกันนะครับดังนั้นก็ต้องขออภัยแฟนๆรุ่นใหญ่เอาไปด้วยแล้วกันนะครับนะเออเนาะ อ่ะทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับนะเรามาเข้าสู่เนื้อหาของเราในวันนี้กันดีกว่านะครับ โอ้โหตลาดมกรายังไงดีหลายคนผมว่าหลายคนก็ยังคงคาดหวังอยู่ใช่ไหมในปัจจุบันเนี่ยจะเป็นยังไงไม่รู้แหละแต่เรามาดูในส่วนของ part อดีตกันก่อนดีกว่านะครับนะก็ตลาดมกรานะครับนะอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าโดยหลักแล้วเนี่ยนะครับมันจะเป็นตลาดที่มักจะเอาไว้ใช้ในการแก้ไขซะมากกว่าในช่วงหลังนะครับนะด้วยปัจจัยหลายอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งในเรื่องของการเงินคงคลังของแต่ละสโมสรเนี่ยนะครับตลาดซัมเมอร์เนี่ยทุกทีมเขาก็ถลุงไปกันหมดแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเงินมันก็ล่อยหลอไปหมดแล้วนะครับนะมันทำให้เงินเหลือไม่เยอะนะครับอันนี้คือปัจจัยในเรื่องของเอ่อค่าตัวนะครับของแต่ละทีมที่เขามีนะครับสองก็คือมันเป็นช่วงกลางฤดูกาลเนี่ยนะครับมันไม่มีทีมไหนอยากปล่อยนักเตะตัวหลักอยู่แล้วนะครับสามคือนักเตะเองก็อาจจะคงไม่อยากย้ายไหมถ้าเกิดเป็นนักเตะที่ฟอร์มดีกับต้นสังกัดเก่าอยู่แล้วเนี่ยเขาก็คงอยากที่จะทำผลงานเนี่ยให้มันดีตลอดรอดฝั่งสักฤดูกาลหนึ่งไปก่อนนะครับนะผมว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเนาะแล้วก็ไหนจะมีในเรื่องของกฎ Financial Fair Play อีกนะครับมีในเรื่องของปัจจัย ต่างๆอีกมากมายนะครับ อยากได้นักเตะเก่งเนี่ยเขาไม่ย้ายก็ต้องไปเอานักเตะอ่อน ซึ่งถ้าเอานักเตะที่เรียกว่าไงจะใช้คำคำอ่อนก็ต้องผิดไปต้องขออภัยนะครับ อาจจะเกรดรองมาหน่อยเนี่ยนะครับนะถ้าเป็นนักเตะแบบนั้นเนี่ยเอามาแล้วมันจะดีจริงๆหรือก็ต้องมาพิจารณากันให้รอบคอบอีก ซึ่งมันมันมันเห็นถึงความยากว่าแบบมันยากมากนะครับนั่นมันยากมาก แต่เราก็เคยทำได้ในอดีตนะครับ นักเตะคนแรกที่ผมเลือกมานะครับ อันดับที่ ห้า ในใจผมตลอดกาลนะครับ ที่เคยเซ็นมาช่วงมกราก็คือ ที โอ Walcott ครับ ที โอ Walcott นี่ผมพูดเอาเฉพาะแค่ memory ในหัวผมเลยนะ ดาวรุ่งตลอดกาลอ่าคำนี้เนี่ยลอยมาแน่นอนนะครับนะคำนี้เนี่ยลอยมาแน่นอนของใครหลายๆคนนะครับ เพราะว่าวอลคอตเนี่ยต้องบอกว่าตอนที่เขาย้ายมาอยู่กับทีมเราเนี่ยเขาถือว่าเป็น wonderkid นะ คนหนึ่งที่แม่งโคตรน่าจับตามองมากๆในช่วงนั้นน่ะ และในยุคนั้นเนี่ยมันไม่ได้มี wonderkid กันเยอะแยะเหมือนทุกวันนี้เว้ย ทุกวันนี้มันมีเกม เอฟ เอ็ม มันมีเกมต่างๆมากมาย มันมีโปรแกรม scout ต่างๆมากมายทำให้เนี่ยแฟนบอลหลายคนเนี่ยอาจจะเคยชินกับคำว่า wonderkid ไปกันหมดแล้ว แต่ในยุคนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันน้อยคนนะที่จะอยู่ๆแบบเป็นเด็กอายุน้อยแล้วสร้างขึ้นเอ่อสร้างปรากฏการณ์ขึ้นมาแบบวอลคอตนะครับ แล้วเราก็ไปคว้าตัวเข้ามาได้ มันทำให้ไม่แปลกเลยครับที่แฟนๆหลายคนเนี่ยจะคาดหวังกับเด็กคนนี้เอาไว้มากว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นอนาคตให้ทีมเราเนี่ยได้แน่นอนนะครับ และแป๊บเดียวพอเขาเล่นไปเรื่อยๆเขาก็ได้ย้ายมาใส่เบอร์ สิบสี่ ด้วย ซึ่งก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าเป็นการสานต่อเบอร์จากตำนานนะ อันดับหนึ่งของเราอย่างเธียรี่อองรีนะครับทำให้แบบโอ้โหความคาดหวังของแฟนบอลเนี่ยสูงปรี๊ดเลยนะครับนะ แต่นั่นแหละมันอาจจะเป็นปัญหานิดนึงคือด้วยเอ่อความคาดหวังที่สูงขนาดนั้นเนี่ยนะครับนะวอลคอตไม่เคยไปจุดเอ่อไม่เคยไปอยู่ในจุดที่แฟนบอลเนี่ยพึงพอใจได้เลยนะครับนะ ไม่เคยอยู่ในจุดนั้นได้เลย เพราะว่าโอ้โห standard เก่าที่เขาทำไว้เนี่ยอย่างอองลีเนี่ยมันคือแบบ the best จริงๆอ่ะมันยากมากที่จะหาคนเทียบ เทียบเคียงอองลีนะครับ แต่ทุกคนถ้าเกิดเรามันนึกกันดูดีๆแล้วเนี่ยในวันนี้เนี่ยนะครับนะในวันที่หลายอย่างมันคลี่คลายมากขึ้นเนี่ยผมก็กล้าพูดได้เต็มปากนะว่าวอลคอตอาจจะไม่ได้เป็นนักเตะที่ล้มเหลวกับเราขนาดนั้นนะลอง compare กับด้วยอายุการใช้งานที่เราใช้เขามานะครับนะ compare กับจำนวนนัดที่เขาลงเล่น compare กับประตูกับ assist ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับนะไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะวอลคอตก็ยิงให้เราไปมากมายนะครับเพียงแต่ว่าวอลคอตเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการรักษาความต่อเนื่องซะหน่อยใช่ไหม เกมนี้ดีเกมหน้าก็ยังดีอยู่มาเกมที่สามที่ควรจะดีต่อเนื่องแม่งเสือกฟอร์ม drop หายไปจากเกมบ้างตัดออกจากเกมบ้างมีอาการบาดเจ็บบ้างมันทำให้ไม่ต่อเนื่องนะครับนะนี่คือน่าจะเป็นภาพจำของใครหลายๆคนแต่สำหรับผมเนี่ยผมยังมองว่าวอลคอตเนี่ย ไม่ใช่นักเตะที่แย่ขนาดนั้น ผมว่าเขาไม่ใช่ไม่ใช่นักเตะที่แย่เพียงแต่ว่าเพดานความคาดหวังที่หลายคนมีต่อเขาเนี่ยมันเป็นเพดานที่สูงมากๆถ้าเรามองกลับกันถ้าเขา เป็นเด็กเพียงแค่เด็กคนหนึ่งที่ย้ายเข้ามาสู่ทีมเรา และไม่ได้ถูกมองว่าเป็น wonderkid ขนาดนั้น ไม่ได้ใส่เบอร์ สิบสี่ แล้วมาดูแค่ผลงานเขาเนี่ย ผมว่าเขาก็อยู่ในเกณฑ์ที่อาจจะเรียกว่ารับได้จนถึงขั้นไปเกณฑ์ที่น่าจดจำด้วยซ้ำนะกับทีโอวอลคอตนะครับ ก็เลยติดมาใน list ของอันดับ ห้า ของผมก็แล้วกันนะ เออ กับทีโอวอลคอตนะครับ มาครับคนที่ สี่ ครับ อันดับที่ สี่ ฮะก็นี่เลยนักเตะชุดปัจจุบันเลยครับเรอันโดทอสซา นะครับ อย่างที่เราทราบกันในช่วงนั้นเนาะว่าเราเนี่ยนักเตะที่เราอยากได้ที่สุดก็คือมิโคลายมูดิกนะครับนะมูดิกคือคนที่เราอยากได้ที่สุดแล้วเราก็พยายามมากๆกับดีลของมูดิกแล้วนะยื่นเงินไปมากมาย เจ็ดสิบ แปดสิบ ล้าน เก้าสิบ ล้าน แต่สุดท้ายมันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ และด้วยพอมันไม่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้ทีมเราเนี่ย ต้องมองลงมาที่ choice อันดับที่ สอง และเลอันโดทอสซาคือคนนั้นครับทอสซาในตอนนั้นเนี่ยอยู่ในจุดที่ต้องบอกว่าเออ โอเคแหละค่าตัวเนี่ยโหต่างกับมูดิกลิบลับแน่นอนนะครับสิ่งที่อาจจะดูด้อยกว่ามูดิกก็อาจจะเป็นในเรื่องของอายุการใช้งานไหมอายุการใช้งานที่อาจจะไม่ได้นานเท่ามูดิกมูดิกเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าย้ายมาจริงๆเนี่ยก็อาจจะอยู่กับทีมได้ยาวๆ และเป็นอนาคตของทีมอีกหนึ่งคนได้เลยอ่ะแต่พอเป็นทอสซาเนี่ยมันก็ต้องอาจจะพูดถึงเรื่องของการใช้งานในระยะระยะสั้นนะสัก สอง ปี สาม ปี หรือ สี่ ปีก็ว่ากันไปนะครับแต่นับตั้งแต่วันที่ทอสซาย้ายเข้ามาจนถึงปัจจุบันเนี้ยนะครับก็ต้องบอกว่า ผมมองว่าเขาเป็นดีลที่ดีมากๆอีกหนึ่งดีลนะ โอเค ปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีคนวิจารณ์ทอสซาอยู่บ้าง หรือว่าอย่างก่อนหน้านี้ที่เขาโดนวิจารณ์จนถึงขั้นต้องปิดคอมเมนต์เลยอะซึ่งแบบมันมันหนักเกินไปกับคนกับคนอย่างทอสซาที่ควรจะได้รับจากแฟนบอลอะผมว่าทอสซาเขาควรได้รับสิ่งที่ดีมากกว่านี้นะครับ ทอสซาเนี่ยอย่างที่บอกนะครับเมื่อเรามา compare กันกับค่าตัวที่แค่ ยี่สิบ กว่าล้านเนี่ยนะครับกับสิ่งที่เขาทำให้เราเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการเติมเต็ม squad depth ที่ดีมากเลยนะหนึ่งคือทอสซาเนี่ยสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งนะในแผงแนวรุกนะครับกองหน้าได้ปีกซ้ายได้ปีกขวาได้ปัจจุบันเบอร์แปดฝั่งซ้ายแม่งก็ได้เช่นกัน มันมีความอเนกประสงค์และหลากหลายมากๆนะครับนะสิ่งนี้มันสามารถเอาเข้ามา cover ทีมเราได้ดีมากๆ ถ้าหากว่าทีมเราเกิดมีใครบาดเจ็บขึ้นมาฝั่งซ้ายเจ็บทอสซาแทนได้สบาย ฝั่งขวาเจ็บทอสซาแทนได้สบายกองหน้าแทนได้กองกลางแทนได้ ผมว่าการมีอยู่ของเขาเนี่ยมันทำให้ทีมเราปัจจุบันตอนนี้นะครับค่อนข้างที่จะมีขุมกำลังที่ดีขึ้นมากๆเลย เราลองนึกภาพว่าเราไม่มีทอสซาสิ เราเราไม่มีทอสซาสิโอ้โหผมว่าเราน่าจะปวดหัวมากกว่านี้เยอะเลยนะ แล้วนี่ยังไม่รวมถึงประตูสำคัญสำคัญมากมายที่เขายิงให้เรานะ ไม่ว่าจะเป็นประตูตีเสมอเชลซี ประตูตีเสมอแมนซิตี้ในคอมมูนิตี้ชิลด์อะไรแบบเนี้ยนะครับนะ กับค่าตัวเท่านี้ สิ่งที่เขาทำให้เราแบบนี้เนี่ยผมว่าโอ้โหมันคุ้มคุ้มแบบ เรียกว่าไงอ่ะ จะใช้คำว่าคุ้มอาจจะไม่เชิง แต่ผมมองว่าเป็นดีลที่ดีมากๆเลยอะกับเลอันโดทอสซาเลยอะแล้วผมเชื่อว่าหลายคนรักทอสซาใช่ไหมทุกคนรักทอสซากันไหมครับ เออเนาะก็อันดับที่ สี่ ติดมานะ อันดับที่สามครับก็โอ้โหต้องบอกว่าคนนี้ถือว่าเป็นชื่อแรกๆนะที่ผมที่ผมแวบเข้ามาในหัวกับดิวมกรานะครับกับนาโชมอนเรอัล นาโชมอนเรอัลสำหรับผมนะในความทรงจำเขาคือแบ็กซ้ายที่แม่งโคตรเสถียรที่สุดตั้งแต่ผมดูมา ผมดูมาอาร์เซนอลเนี่ยปีสองพันหก สองพันเจ็ดเนาะตอนนั้นเนี่ยขึ้นมาเนี่ยผมเนี่ยก็จะมาเจอพวกแบบไกเอลกีชี่และใช่ไหมไกเอลกีชี่อมองตาโอเล่คิแลนกิฟ ใช่ไหมถัดมาก็จะเป็นใครอ่ะโคลาซินัส นาโชมอนเรอัลอะไรแบบเนี้ยนะครับคือผมมองว่านาโชมอนเรอัลเนี่ยเป็นกองเป็นแบ็กซ้ายที่แม่งมีความเสถียรแบบที่สุดแล้วอ่ะนาโชนะครับเขาไม่ใช่คนที่มีความโดดเด่นขนาดนั้นถามว่าเป็นแบบแบ็กจอมบุกขนาดนั้นไหมก็ไม่แต่บุกได้ดีไหมล่ะไม่ขาดอยู่แล้วเปิดไปฝั่งซ้ายอ่ะเห็นพื้นที่โล่งๆอ่ะจ่ายไปเถอะเดี๋ยวก็มีนาโชมา มาตลอดแต่ถามว่าเด่นขนาดนั้นไหมเป็นแบบโอ้โหแบ็กตัวเติมตัวบุกแบบมาเซโลไหมก็ไม่เกมรับได้ดีไหมโอ้โหเกมรับแม่งดีกว่าเกมรุกอีกนะครับปัจจุบันเออช่วงท้ายๆกับเราเนี่ยไปยืนเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายได้ด้วยเสถียรมากผมว่านาโชมันเป็นคนที่มี มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเสถียรภาพในตัวเองสูงมากๆฟอร์มของเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้พุ่งขึ้นไปแบบโดดเด่นขนาดนั้นแต่เวลาฟอร์มตกของมันเนี่ยมันไม่เคยตกต่ำกว่าคำว่าดีเลยอะ ฟอร์มของเขาเนี่ยจะมีเพียงแค่คำว่าดีดีมากดีดีมากวนอยู่เท่านี้มันจะมันจะไม่มีแบบดีชิบหายแล้วก็ไปแย่แล้วก็กลับมาดีดีชิบหายไม่ใช่แบบนั้นมันจะไม่ค่อยสวิงอ่ะซึ่งผมมองว่าการมีอยู่ของเขาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยโอ้โหสำคัญมากกับทีมเรานะสำคัญมากๆกับทีมเราเลยในยุคเอ่อช่วงปลายของอาร์เซน เวนเกอร์นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าน่าจะยังคงเป็นที่รักของแฟนปืนหลายๆคนแน่นอนนะสำหรับนามอนนะครับนะนาโชมอนเรอัลนะผมก็ยังคงรักแกมากๆเหมือนกันนะตอนนั้นแกมาไทยเสียดายมากๆไม่ได้ไปเจอนะถ้ามีโอกาสอยากเจอสักครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับเออนาโชนะรักรักมากๆอันดับที่สอง โอ้โหต้องบอกว่า เลือกยากมากนะครับระหว่างสองกับหนึ่งเนี่ยเพราะว่าสำหรับผมเนี่ยสองกับหนึ่งเนี่ยจะให้เป็นหนึ่งคู่หนึ่งร่วมเนี่ยยังได้เลยนะแต่ในเมื่อมันมีตัวเลขมากำกับเนี่ยก็อาจจะต้องตัดสินใจเลือกสักหน่อยแล้วซึ่งถ้าหากว่าเลือกจริงๆเนี่ยเบอร์สองผมให้เป็นโอบาเมยองก็แล้วกันนะครับ ปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองย้ายมาสู่ทีมเรานะตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันคือ มันคือ อะไรที่ เรียกว่าไงอ่ะเกินฝันไหมอ่ะ จะใช้คำว่าเกินฝันก็อาจจะไม่ถูกเพราะผมและผมเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเขาเก่งตอนที่อยู่ดอร์ทมูลด์แม่งเก่งแค่ไหนทุกคนรู้อยู่แล้วไปเบียดเอ่อลุ้นแย่งดาวซัลโวกับเลวานดอฟสกี้ได้ใช่ไหมทุกคนรู้อยู่แล้วว่าแม่งเก่งแค่ไหนแต่ พอเขาย้ายมาเล่นกับเราเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบเออมึงนี่แม่งของจริงว่ะเกมแรกที่เขาลงเล่นให้กับเราน่าจะเจอกับเอเวอร์ตันผมจำได้ว่าวันนั้นผมไป ไปที่ไหนสักที่หนึ่งอ่ะมันเป็นเกมในความทรงจำผมผมดูในโทรศัพท์ แล้วเน็ตแย่มากวันนั้นก็พยายามหาดูจนได้แล้วก็แบบ ได้เห็นโอบาเดบิวต์น่าจะเจอกับเอเวอร์ตันมั้งแล้วนัดแรกแม่งยิงประตูได้เลยก็เลยเป็นรู้สึกว่าแบบเป็นเกมในความทรงจำมากๆกับโอบาเมยองแล้วก็แล้วเขาก็ทำผลงานได้ดีต่อเนื่องมากๆจนกระทั่งเนี่ยในเสื้อที่ผมใส่อยู่เนี่ยปีนี้เป็นปีที่เขาแบบเดอะแบกแบบเดอะแบกเดอะแบกอะที่ทำให้พาทีมถึงคว้าแชมป์ เอฟ เอ ครับอะนะครับนะโอบาเก่งมากนะครับเก่งมากๆอันตรายเร็วคมแล้วก็แล้วก็มีความมีความเป็นที่รักของทุกคนในห้องแต่งตัวโอบาเป็นคน friendly โอบาเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีเป็นที่รักของเพื่อนๆเสียงหัวเราะของเขารอยยิ้มของเขาจะเป็นภาพจำที่ผมว่าหลายคนเนี่ยจำได้เสมอ นะครับเสียดายนิดเดียวคือในช่วงท้ายเนี่ยที่มันจะมีปัญหากันกับอาร์เตต้าใช่ไหมทำให้เขาต้องย้ายออกไปนะครับทำให้ตอนจบของซีรีส์เขากับอาร์เซนอลเนี่ยมันอาจจะไม่สวยงามนักแต่ผมก็อยากจะให้ทุกคนจดจำเขาในภาพที่ดีนะใบหน้าที่เปื้อนรอยยิ้มของเขาเวลาเขายิงเข้าแล้วแบบเอ้ยทุกคนมีความสุขเขาก็ยิ้มเหงือกบานเลยเพื่อนๆมากอดกันหรือแม้กระทั่งตอนที่เขายิงไม่เข้าหรือเพื่อนทำอะไรไม่ดีเขาก็จะมาให้กำลังใจเพื่อนเสมอหรือแม้กระทั่งเหตุการณ์อย่างตอนที่เขาเอาบอลให้เปเป้ยิงจุดโทษเป็นประตูแรกในการเรียกความมั่นใจ moment ดีๆมีเยอะครับ <coughs> moment ดีๆโอบากับเรามีเยอะมากๆครับดังนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยจดจำเขาในภาพที่ดีก็แล้วกันนะกับโอบาเมยองนะครับอันดับที่สองของผมนะฮะ อันดับหนึ่งครับเป็นใครไปไม่ได้เลยครับโอ้โห อย่างที่บอกว่าทั้งโอบาแล้วก็คนนี้นะมาร์ตินโอเดกาดเนี่ยให้เป็นหนึ่งร่วมได้แต่ที่ผมให้โอเดกาดเป็นอันดับหนึ่งก็คือ ผมว่าไม่ต้องพูดอะไรอ่ะ <laughs> ปัจจุบันคุณเห็นกันอยู่แล้ว you know ปัจจุบันคุณเห็นกันอยู่แล้วว่าโอเดกาดสำคัญกับทีมขนาดไหน นะครับเขาเป็นผู้นำ ของทีมจริงๆ นะครับนะโอเคโอเดกาดเนี่ยเมื่อ compare กับนักเตะอย่างเนแคนไลท์นักเตะอย่างแบบเอ่อกาเบรียลมาร์กาเยสในแง่ของ passion หรือการการเป็นเรียกว่าไงการปลุกเร้าปลุกอารมณ์แบบเนี้ยมันอาจจะไม่ได้พุ่งเท่าสองคนนั้นแต่โอเดกาดเป็นผู้นำประเภทที่ทำให้ทุกคนเห็น ทำให้ทุกคนเห็นพูดไหมพูดแต่พูดอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่พูดปุ๊บมึงต้องฟังเวลากูพูดมึงต้องฟังแล้วพอกูพูดปุ๊บกูทำให้มึงเห็นด้วยว่ากูก็ทำ กูบอกให้ทีม press มึงก็ต้อง press แล้วกูก็ press ด้วยแล้วกูนำ press ด้วยกูบอกให้ทีมลงไปเล่นเกมรับ overload รักษา shape กูก็ลงไปรับด้วยโอเดกาดเป็นผู้นำประเภทที่ทำให้ทุกคนเห็นและทุกคนจะเกรงใจคนประเภทนี้มากๆเราลองนึกภาพว่าเรามีหัวหน้างานเป็นแบบโอเดกาดอะผมว่าเขาจะเป็นที่รักของทุกคนมากนะเป็นหัวหน้าที่แบบทำให้ทุกคนเห็นจริงๆอะไม่ใช่บดีแต่พูดอะซึ่งโอเดกาดปัจจุบันก็ยังคงสำคัญกับทีมมากๆแล้วก็น่าจะเป็นกำลังหลักให้ทีมไปอีกยาวๆแน่ๆกับมาร์ตินโอเดกาดผมว่า อันดับหนึ่งเนี่ยไม่มีข้อกังขาเลยแหละนะครับนะกับมาร์ตินโอเดการ์ดนะหลายคนน่าจะรักเขามากๆอยู่แล้วเหมือนกันนะครับนะเออก็นี่ครับคือ ห้า นักเตะนะครับนะที่โคตรดีจากการเสริมทัพตลาดมกรานะครับนะเอาจริงๆเนี่ยมันก็มีมากกว่านี้นะมีนักเตะอย่างแบบอังเดรอาชาวินใช่ไหมมีนักเตะอย่างแบบเอ่ออเดบยอนี่ก็ถือว่าดีใช่ไหมกับผลงานอะไรแบบนี้นะครับนะอีกหลายคนมากมายเลยหรือแม้กระทั่งรุ่นเก่าๆก่อนหน้านี้ที่ผมไม่ทันดูเนี่ยนะครับนะก็เลยจะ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 ถามทุกคนว่านอกจาก ห้า คนนี้เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยยังมีใครอีกไหมครับที่ถือว่าเป็นการเสริมทัพตลาดมกราแล้วแบบประทับใจทุกคนเนี่ยนะครับนะถ้ามีใครนอกเหนือจาก ห้า คนนี้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับหรือใน ห้า คนนี้ก็ได้ทุกคนเนี่ยมีความประทับใจอย่างไรต่อ ห้า คนนี้บ้างก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับนะแลกเปลี่ยนกันพูดคุยกันผมจะไปตามอ่านทุกคลิปเลยนะครับนะเออเนาะโอเคยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับพูดคุยกันสบายๆชิวๆเนาะในช่วงพักเบรกทีมชาติแบบนี้นะครับในตอนนี้จะเป็นตอนที่นักเตะโคตรดีใช่ไหมแล้วเดี๋ยวผมก็คิดว่าน่าจะมีตอนที่นักเตะแบบเอ่อผิดหวังและการแบบเสริมทัพมามกราแบบอยากให้มันดีแต่มันไม่ดีอะไรแบบนี้นะครับนะอาจจะมีก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันว่าอยากอยากให้มีตอนต่อไปไหมถ้าอยากให้มีก็ลองคอมเมนต์กันมาได้แล้วกันนะครับนะโอเคแล้วกันโอเคประมาณนี้นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยแล้วก่อนจะจากไปก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับนะตอนนี้ช่องก็เงียบเหงามากๆเลยนะครับนะไม่ว่าจะไลฟ์สดจะลงคลิปอะไรมันก็อัลกอริทึมมันกดไปหมดเลยนะครับนะดังนั้นในตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ทุกคนจะสามารถช่วยเหลือผมได้ก็คือการกดไลค์กดแชร์เนี่ยแหละนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับนะโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับทุกคนไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย